วัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวงมอบถุงยังชีพให้กับชุมชนรอบวัด 6 ชุมชนจำนวน 300 ชุด เมื่อเวลาบ่ายโมงครึ่งที่โดมมณฑลพิธีวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวง พระครูโพธิธรรมสังวรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโพธิสมภรเป็นประธานสงฆ์ในพิธีมอบถุงยังชีพให้กับชุมชนรอบวัดโพธิสมภรโดยมีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งการมอบถุงยังชีพในครั้งนี้ทางวัดได้มอบให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่อาศัยอยู่ในชุมชนรอบวัดจำนวน 6 ชุมชนซึ่งประกอบไปด้วยชุมชนโพธิสมภรชุมชนหนองนาเกลือชุมชนคลองเจริญ1ชุมชนคลองเจริญ2ชุมชนโพสว่าง1ชุมชนโพสว่าง2รวมทั้งสิ้น300 ชุดเพื่อเป็นการตอบแทนที่ชาวชุมชนให้การสนับสนุนทางวัดมาโดยตลอด อาจจะกล่าวได้ว่าวัดและชุมชนมีความผูกพันและช่วยเหลือกันมาอย่างยาวนานวัดมีบทบาทหน้าที่ต่อสังคมในเรื่องของการจัดพิธีกรรมทางศาสนา ศาสนกิจหรือแม้กระทั่งการอบรมสั่งสอนในเรื่องของธรรมะเพื่อให้ชุมชนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสงบสุขในส่วนของชุมชนนั้นก็จะทำประโยชน์เพื่อวัดในด้านการทำบุญบริจาคทานด้วยจิตศรัทธาอีกทั้งช่วยเหลืองานของวัดเกื้อกูลวัดเรียกได้ว่าเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งระหว่างบ้านกับวัดเลยก็ว่าได้
ตามแม่มา ครบหรือยังมาชุด ที่สองมาทีนี้ ยืนก่อนนะครับมาเจ้าหน้าที่ไป ไปยกไปมาชุดทุกอย่างนะก่อนมาแล้วโอ้ยแต่มา